Cause I'm a really in love with you When I'm looking at this ขึในม่วันนี้นะคะวันนี้จะเป็นชีฟองสีพื้นแขน3ส่วนนะคะเนื้อผ้าเขาจะเป็นชีฟองแบบมี็กเจอร์ผ้าในตัวนะคะคือเป็นลายตารางแล้วก็มี็กเจอร์จุดนูนออกมาผ้าน่ารักมากนะคะตัวนี้มีน้ำหนักทิ้งตัวแล้วก็นั่นในซับเป็นผ้าชีฟองสีพื้นนะคะส่วนดีเทลกลางลำตัวนะคะเป็นการเย็บแถบลูกไม้สองอันติดกันแล้วก็จะมีเชิงน้่นข้างนะคะอันนี้เป็นการ ตัดต่อแบบแทกเข้าไปนะคะก็จะมีความโปร่งของผ้าต่างกันส่วนที่อกนะคะก็คือโบสามารถแก้ผูกได้แล้วก็จะเป็นทรงเจาะ V แบบนี้นะคะชอบชิดหรือว่าชอบกว้างหน่อยก็สามารถปรับประดับจากโบได้นะคะแล้วก็ทรงคอตัวนี้เขาจะค่อนข้างตีลงมาต่ำนิดนึงจะไม่ได้ชันสูงแบบคอจีน,นะคะตัวนี้ส่วนแขนนะคะหัวไหล่จะมีรูดยกเล็กน้อยแล้วก็ตัดต่อแทก แถบลูกไม้เข้าไปเหมือนกันก็คือจะเหมือนที่ลำตัวเลยส่วนขอบแครนะคะมีกระดุมหนึ่งเม็ดนะคะใส่สบายค่ะตัวนี้ติดกระดุมก็ไม่ได้แน่นอะไรนะคะทำมากว้างนิดหนึ่งด้านในจะเป็นซับสายเดียวนะคะแล้วก็ด้านหลังจะโชว์ผ้าลายผ้าน่ารักมากคือเป็นชีฟองที่ใส่สบายแล้วก็ไม่พิมพ์ลายนะคะคือเป็นสีพื้นแมทง่ายแมทกับกางเกงอะไรก็ได้นะคะใส่ทำงานใส่ออกงานได้เลย สีฟ้านะคะอันนี้จะเป็นฟ้าเข้มค้ำครามนิดหนึ่งแล้วก็อันนี้เป็นสีแดงนะคะแดงจะแดงประมาณนี้ก็คือจะไม่ได้แดงแบบแจดมากนะคะเป็นแดงแบบสีกดเข้มลงมือน,นิดหนึ่งแต่ว่าแทรกลูกไม้แล้วมีความโปร่งสวยนะคะทั้งสองสีนี่พารักษ์มีขาวฟ้าแดงนะคะมีตั้งแต่ไซส์ S จนถึง 3XL นะคะ let <laughs>